สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องยายพันธุ์นั่งเล่าคือเก่าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ก็มีเรื่องสิมาถามเป็นจั่งใดแน่น้อ ทางอุดร ชาวอุดรคือสิม่วนเนาะมื้อนี้ ได้เบิ่งรถแห่ ชมรถแห่ฟรีคือสิม่วนน้อ ยายพันธุ์ว่าคือสิม่วนอยู่ดอก เพราะว่าเข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่แหม โอ้ คนหลายคัก คือสิอยากไปเต้นนำหมู่เด้ ยายพันธุ์ แต่ก็อยู่ไกล ไปบ่ได้ <coughs> เฒ่าแล้วก็แข้งขาบ่ดีนำหั้นล่ะ รถเพิ่นก็สุดยอดสุดปังเลยเด้อพี่น้อง ได้ยินข่าวว่าทางสุราษฎร์เพิ่นก็ติดต่อมาจ้างรถแห่แล้ว โอ้ย คือคักแท้น้อ สุดเฮงสุดปัง งานการแสดงเพิ่นก็ปัง รถแห่เพิ่นก็ปังพี่น้อง เพิ่นคือปังคักปังแน่แท้ หมู่เจ้าว่าบ่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ บอสบิ๊กนี่ลาวเก่งอีหลี ลาวออกเต้นทุกงาน ร้องเพลงเต้นทุกงาน บ่มีวงใดเฮ็ดคือเพิ่นเด้อ มีวงของเพิ่นนี่ได้เฮ็ดอยู่ผู้เดียว เพิ่นออกไปเล่นไปเต้นให้เอฟซีเล่น เห็นกันเอฟซีก็ดีใจ ถ้าผู้ใหญ่บ้านออกเวที ออกจากมาหน้าเวทีก็เสียงเฮกันฮึมฮึม โอ้ย เป็นตาม่วนหลาย มีแต่คนสะอี้สะออนน้อ ผู้ใหญ่บ้านนี่ บอสบิ๊กนี่ คักแท้ จั่งใดก็ฝากพี่ๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีทั้งหลาย สุผู้สุคน ฝากไปซื้อบัตรซื้อตั๋ว ไปเข้ากลุ่มปิด EP ที่ 23 ว่าซั่น เพิ่นว่า วันที่ 6 วันที่ 6 สิงหา ว่าเพิ่นมาฟาดฟันกันพุ้นเด้ สามทีม A B C พะนะ ไปเป็นกำลังใจให้น้องทุกทีมแหน่เด้อ เอฟซี พ่อๆ แม่ๆ สุผู้สุคน ซื้อตั๋วเข้าไปชมกลุ่มปิดเพิ่น ฝากน้องๆ ทุกผู้ทุกคน พัฒนาตัวเองไปให้เก่งให้ไกลเด้อ ก่อนที่อันนั้นก็ยายพันธุ์ก็สิขอฝากช่องแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามให้แหน่ ขอบคุณค่ะ